ในคลิปวิดีโอนี้ผมกับเพื่อนๆจะต้องเอาชีวิตรอดในป่า โดยทุกครั้งที่วันเพิ่มขึ้นเราจะปลดล็อกของใช้ต่างๆ เพื่อความสะดวกสบาย
เออ
เออ
และ ห้า วันแรกนะครับ เอาชีวิตรอดห้ามจุดกองไฟ หากันดีกว่าเรา
ห้ามวิ่งนะเวลาเวลาล่ากระต่ายอ่ะเดินก็พอแล้ว
หาของหาของหาของ
ตัดไม้เราตัดไม้ตัดไม้อยู่
โอ้เดี๋ยวเก็บไม้เนี่ยเก็บไม้กันปะ
เอาไม้เอาไม้เอาไม้ไปกองในป่อบาร์ไหมจะได้แบบพื้นที่มีหน่อย
โปกอยู่ให้มืดเลยเกม
ใครบอกไม่มืด
แอบเผื่อมันจะเกิด
มีแต่คน panic
จากนั้นก็ตกกลางคืน แต่คืนแรกกวางจะไม่ทำร้ายเรา แต่สิ่งที่ต้องระวังก็คือหมานั่นเอง
เฮ้ยมามามา
เฮ้ยหมาหมาเฮ้ยหมา
มามา
วิ่ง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 
มา
ไม่ โอ้เช้า โอ้ย
ผมหมาช่วงหมาหมาว่าตอนท้ายพอดีไง
เออ
แต่ละคนด้วยหลอนน้อย
และนั่นก็คือคืนแรกยังมีอีก เก้าสิบแปด คืนที่เราต้องผ่านไปพร้อมกับ challenge มารอดูกันต่อไปในวันที่ สองถึงห้า กวางมาแน่ตาแดงไอ้คิมคิมหลบแล้วคิมคิมไวมากเลยอ่ะ
คิมก็กลัวกูก็กลัวเลยเห็นมันมาแล้ว
พ่อค้าน่าจะงงอ่ะมันไปไหนกัน
<laughs> หายหมดเลย ไปแล้วพ่อขาวไปแล้ว
เอากลับไปแล้ว
<laughs> พ่อขาวกลัว
อย่าแพ้เสียงในหัวกระโดดลงไปนะ
มากูโดดลงกูโดดลงแล้ว
เฮ้ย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 
ขึ้นมานี่
นี่ไง
เฮ้ย
ไง
นี่ไงเสียง
เกมรอดไปได้กูช่วยไปได้
โอ้อ่านไงครึ่งหลอดแล้ว
เฮ้ย เกมเกม
รอแล้วรอแล้วรอแล้ว
ในตอนเช้าก็จะมีกบถูกเพิ่มเข้ามา
กบระวัง
มาแล้ว
กบเกิดแล้วตีเลยตีเลยตีเลย
โอ้ยอ่อนอ่อนแต่ตรงนี้มีกุญแจด้วยเหรอกุญแจอะไรอ่ะ
แจ็คกุญแจเปิดเปิดกบไงตกปลา
ต้องตกเหรอ
ไปตกปลาเออไปตกปลา
กระต่ายตัวนั้นถ้ามันตีไม่ได้ก็เลี้ยงมันเถอะ
ไอ้ก็ปืนไปยิงแม่งเลยแบบรอเลยนะมึงอ่ะ
เออว่ะ
อย่ายิงน้อง
และในคืนนี้ก็จะมีกลุ่มลัทธิมาบุกบ้าน อ้าว มาแล้วก็ไหนอะ
มันก็เกิดตรงที่เดิมไม่ได้
ครบเลย
อุ้ยเดี๋ยวล่วง
เฮ้ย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 
อุ้ย
อ้าว
ไม่รู้ได้ไง
มีคนเบียดเปล่า
เอมี่เอมี่ หลังจากเอมี่ตายตอนเช้าพวกผมก็ลงไปที่แคมป์แต่ก็ไม่สามารถเข้าไปข้างในได้ อ้าวกลับแคมป์ไม่ได้ดิทีเนี้ย เอ้ยคิมไอ้คิมไอ้คิม
คิมระวัง
ขอเลขเท้ากระต่ายก่อนแล้วกันเอาอะไรดีกระสอบกระสอบเหอะเตรียมผจญภัยละ
ให้กระเป๋าช่องเยอะๆเอานี่ไปผจญภัยด้วยเหงาเกมจะโยนพี่ไปไหน
ไม่ได้โยนไม่ได้โยนคนส่งให้หน่อยผมอุ้มให้อยู่
มุมกล้องตลกอ่ะ
มาถึงคืนสุดท้ายของ challenge แรกกันแล้ว
โอ้ยแย่แล้วคัสซีนเลยพี่
อาซีนอะไร นกฮูก
นกฮูกมา
โอ้กบตื่นขึ้นมา
อ้าวอ้าวโซแล้วไงคัสซีนปุ๊บมันทิ้งพี่เลยเหรอ
เหนื่อยพี่มาเกือบถึงแคมป์ไฟอ่ะ
โซแล้ว เอาโซแล้วไงได้ตอนนี้หูจับแล้วด้วย
ท่านอนพี่ตลกมากตอนนี้ที่แคมป์ไฟมีหนึ่งสองสามสี่
ตอนนี้อาหารเหลือสองเปอร์เซ็นต์เหลือหนึ่งเปอร์เซ็นต์
เกมเกม
อาหารหมดแล้วไปแล้วจ้า
เดี๋ยว
มาถึงวันที่หกแล้วได้เวลาจุดกองไฟแต่พวกลัทธิยังอยู่ที่บ้าน
รอรอรอคนหนึ่งรอคนหนึ่ง
ไปคิมไปรอบไปเฮ้ยมึงเติมดีกว่ากูรอให้ ผมให้เพื่อนเติมกองไฟให้เยอะที่สุดเพื่อเปิดแมปให้กว้างแต่ระหว่างนั้นผมก็ต้องล่อพวกลัทธิไว้โอเคคิมทำดี ต่อเลยต่อเลยต่อเลยเอาเยอะเอาเยอะเอาเยอะเอาหมดเนี่ยทั้งกองอ่ะโยนไปเลยเราจะได้เดินหาพันแผลเพื่อน สู้ไหวเนี่ย
เฮ้ยได้อยู่
สวยคิมคิมสวย
ระวังหลัง
ตีเลยตีเลยคิมคิมตีเอาดิเอาดิ เอาดิ และนั่นก็คือหนึ่งในห้า challenge ที่พวกเราต้องผ่านไปให้ได้และยังมี challenge unlock การ craft ของ unlock หม้อหุงข้าว unlock การใช้ปืนและ unlock การเข้า dungeon เรามารอดูกันต่อไปใน challenge ที่สอง unlock การ craft ของในวันที่หกถึงยี่สิบ
น้องร้องไห้
รอเด็ก
ร้องไห้แล้ว
เดี๋ยวเอาเอาเอาพวกกูไปด้วยดิกูหนาว
หนาว
กูหนาว
ไม่หนาวไม่หนาวนี่เห็นไหมโอ้โหกองไฟได้เยอะแล้วเดินเปิดกล่องหายาแป๊บเดียว จะเต็มแล้วเกมเก้าสี่แล้วเก้าสี่แล้วเพื่อนโอเคต่อไประดับหกป่ะ
เออ
พออัพกองไฟได้ระดับห้าผมก็ออกไปหายามาชุบเพื่อนไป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 ด้วยกันเร็ว
ตรงนู้นหมานะ
อุ้ยลัทธิ
อย่าดีกว่ากูเป็นเด็กไม่เปิดดิ
โอ้มาแล้วมาแล้วแล้วยินนิ่งเหรอ
เออ หมามามันก็ตายแค่นั้นแหละ
สวัสดีครับ และแล้วผมก็เจอยาในวันที่แปดพอดี เฮ้ยเจอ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 หนึ่งโดนหมาฟาดไล่ตบ
เออมึงวิ่งไปเลย
ขอผ้าพันแผลอันหน่อยครับ เหมือนตรงนี้จะมียาเซนบอกมา
ระวังเจอหมีนะ
ไฟฉายทรงพลังแล้ว ผมหาจนถึงตอนเย็นและคืนนี้กลุ่มลัทธิก็มาบุกอีก โอ้โน หายต้องกลับบ้านเกมกูต้องชุบมึงก่อนอ่ะ มึงช่วยกันสู้เลย
ไอตัวหอกช่างมันนะตัวหอกค่อยรอก็ได้ตัวหอกอ่ะโอ้ยตีตีตีเดี๋ยวกูรอให้
สวย ในวันที่เก้าผมก็ออกไปหายาอีกรอบเพื่อมาชุบเอมี่ นี่ไงครับอ่ะเอ้านี่ไง
มันตีได้เหรอ
อ้าวไม่ได้เหรอ
ขวานมันแข็งแรงหรือเปล่า
โอเจเจอเบ็ดคิดแล้ว
เฮ้ยเจอแล้ว เย้ regroup regroup ไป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 ในน้ำกองไฟก่อน พวกเรารวมตัวกันได้อีกครั้งหลังจากตายกันและพอตกกลางคืนผมก็มาตกปลารอตอนเช้าในวันที่สิบผมก็พยายามอัพกองไฟไปถึงระดับสุดท้ายเก้าเก้าโอ้ no เก้าเก้าเรียบร้อย
ไม่น้อย เอ้ย
yes วันที่สิบเอ็ดก็ถึงเวลาสำหรับเด็กคนแรกแล้วเด็กคนแรก
เอาเลยไหมอ่ะ
ไปดิไปดิ
ล่อมันออกมาทีละตัวก็ได้มั้ง
มาดิมาดิมาดิหมามาดิ เออเฮ้ยอย่างนี้ได้เด็กครบเลยเนี่ยใส่ไปคิมไปเอาเด็กมาห้องเนี้ย วางเลยน้องเด็กไดโนเสาร์เขาบอกว่าเด็กไดโนเสาร์ไว้ใจไม่ได้เว้ยเหลี่ยมเหรอเด็กไดโนเสาร์เหลี่ยมเหรอ
น่าจะเหลี่ยมเยอะมั้ง
ข้อมูลมาจากไหนอ่ะ
เออ
ข้อมูลจากเมนเมนหนึ่งเด็กไดโนเสาร์ไว้ใจไม่ได้ พอตกกลางคืนผมก็มาตกปลารอตอนเช้าและในวันที่สิบสามผมก็ไปตามหาเด็กคนที่สองโดยทันทีเพื่อที่เราจะได้เร่งวันสำหรับครับของวันที่ยี่สิบเอ็ดมา เฮ้ยตัวนี้ไม่เกี่ยวตัวนี้เนียนเฮ้ยตัวนี้ก็เนียนตัวเนียนคิมไปไหนคิม
คิมใจเย็นนะ
คิมล่อกี่ตัวเนี่ยเฮ้ยตีตีตรงคิมตีตรงคิมคิมล่ออยู่ นี่นี่โอ้โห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 นัวจัดนัวจัดโอ้โห ไป เด็กคนที่สองมาครับมาครับ yes sir เด็กกลางเต็นท์เร็ว สวยน้อง และในคืนนี้พวกลัทธิก็มาบุกบ้านอีกแล้ว โอ้ no
คนป่าบวก
กลับบ้านก่อนไหม
กลับบ้านก่อนนะกลับบ้านก่อน
แล้วมีแค่ขวานอันเดียวเนี่ยนะ
ว่าอะไรแทงพอแทงพอ
มองอะไรฮะมองหาอะไรเอาต้นนกก่อนไหมไอ้ต้นนกอันตรายสุดอะ
เฮ้ยคิมมีคิมมีคิมมีคิม โอ้กุยตายกุยตายกุยตาย
โอ้โหจะตายอื้อหือล่อล่อมาเดินวนเดินวนหมดแล้ว
นั่นแหละ
โอเค
ผมได้ปืนมาแต่ก็ต้องเอามาไว้เพราะใช้ไม่ได้จนกว่าจะถึงวันที่ สี่สิบเอ็ด ในวันที่ สิบหกถึงยี่สิบ ผมก็ออกไปสำรวจเปิดกล่องหาของเพื่อที่จะได้เตรียมตัวสำหรับการคราฟของในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ผมโดนหมาไล่ตบแต่ก็ไม่เป็นปัญหาและก็เผลอเดินผ่านถ้ำก็โดนหมีไล่ตบเหมือนกันเฮ้ยเยมี่แรง
แรงแรงแรง
ถอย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 กลับละกลับแล้วครับ ผมวิ่งหนีแล้วก็กลับมาถึงบ้านในตอนกลางคืนแต่ก็มีเพื่อนมาเยี่ยมเฮ้ยนกฮูกโอ้โห โอ้โหดูมันโผล่กลางบ้านเลยแกและเอมี่ก็ตาย
อุ้ย
เอา
เอ้า
นี่มีเหมยคิด
ผมว่ามีพี่ไปก่อน
คิมคิมจะขโมยของเอมี่คิม
โอ้ยโดนห้อยตกเตะ
เอ้ยหมีโดนห้อยไอ้คิมคิมมันตีหมีคิม
กูกูค่อยเองกูค่อยเอง
เออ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 โอ้ยเหี้ยกับตายโอ้ยโอ้ยโอ้ยมีคนตายแน่เลยจากนั้นก็ตกกลางคืนผมตกปลารอตอนเช้าและในที่สุดก็ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด unlock การ craft ของได้เวลาแล้วสินะ craft ของ เรียบร้อยเข้าของได้แล้วจัดเลยหม้อข้าว craft ไม่ได้นะเจนนะทุกคนใช่แล้วต่อไป challenge ที่สาม unlock หม้อหุงข้าวในวันที่ สามสิบเอ็ด
อ่ะ
อ้าว
อ้าว
เราคนป่าหนักยิง
ไม่นะไมโครเวฟ
ตัวผมเข้าไปในบ้านมันอะเอาเด้งเข้าบ้านมันพอดีเลย
โอ้ยเราหนาวอ่ะ
งั้นก็อยู่ในบ้านก่อนเลย
ระหว่างที่เพื่อนช่วยกันผมก็จัดบ้านต่อไป เรามาช่วยเกมกันเถอะ
วิ่งอุ้มผมเลยไม่ต้องสนใจแล้วอย่างเงี้ย
โอ้ยอย่าเยอะชิว
ออกไปเยอะ
อืมหมดละ
เอามาน้องชาย
ช่วยเสร็จก็กลับบ้านกลางคืนก็ตัดไม้มาใส่เครื่องทุกคนผมเหลือแค่อีกสามวันแต่ตอนนี้ต้องโปรดติดตามใน episode ที่สอง
เรียบร้อย
เอา
อืมสวยสวยแล้วไม่มีฮิวโอ้ตายนี่ไงโดนบุกว่าเอ้ยไอ้เหี้ยกลัวแพ้คืนนี้ถ้าแกไม่มาชุบฉันอะ
จะพยายามวิ่งไปอยู่โอ้ยหนาว
เรียบร้อยเรียบร้อยไอ้คิมจะตาย
กูเหมือนกัน
เรียบร้อย
ไอ้เกม
เฮ้ยนั่นไง
เรียบร้อย <laughs>